หลังโควิดระบาดไต้หวันใช้มาตรการควบคุมพรมแดนส่งผลให้ผู้อนุบาลต่างชาติลดลงอย่างฮวบฮาบสถิติของกระทรวงแรงงานไต้หวันระบุว่าณสิ้นเดือนเมษายนปี 2022 เทียบกับช่วงเดียวกันของปี 2020 ลดลง 50,000 กว่าคน ในจำนวนนี้ผู้อนุบาลในครัวเรือนลดลง 40,000 กว่าคน เมื่อวันที่ 16 มิถุนายนที่ผ่านมามูลนิธิ Garden of Hope Foundation จัดสัมมนาออนไลน์โดยระบุว่าสภาพการเช่นนี้ส่งผลกระทบต่อครอบครัวที่มีความต้องการผู้อนุบาลต่างชาติมาดูแลผู้ป่วยระยะยาว
受到疫情的一个影响，其实台湾常年在仰赖这个外籍看护工在外的这样环境的一个变动下，出现了越来越大的一个人力的一个缺口。
ด้านตัวแทนสถาบันอเมริกาในไต้หวันที่ร่วมการสัมมนาออนไลน์หยิบยกเนื้อความของรายงานปัญหาการค้ามนุษย์ปี 2021 ที่ระบุว่าคำสั่งกักตัวทำให้แรงงานต่างชาติถูกจำกัดให้อยู่ในสถานที่ทำงานเท่านั้นและยังอาจถูกบังคับให้ทำงานในวันหยุดด้วย
That domestic workers faced some special vulnerabilities. They risked being confined to their workplaces by stay-at-home orders and of being forced to work during their mandated rest days.
ด้านกลุ่มสวัสดิการสังคมเรียกร้องรัฐบาลให้ความสำคัญกับผู้อนุบาลต่างชาติที่มีคุณูปการต่อสังคมไต้หวันและในแง่กฎหมายก็ควรเคารพและให้หลักประกันเท่าเทียมกับแรงงานทั่วไปรวมถึงลดข้อเรียกร้องที่ไม่สมเหตุผลซึ่งอาจทำให้ผู้อนุบาลเกิดปัญหาด้านสุขภาพจิต วันที่ 16 มิถุนายนนี้ไต้หวันมีผู้ป่วยยืนยันรายใหม่ในประเทศ
我们今天公布本土的病例数是63,170 名。
63,170 ราย เสียชีวิต 168 ราย
那可以看到今天我们的病例数大概跟昨天相比是减少。
ยอดผู้ป่วยรายวันมีแนวโน้ม ลดลงอย่างเห็นได้ชัด หลังระงับการนำเข้าปลาเก๋าจากไต้หวันแล้วเมื่อวันที่ 15 มิถุนายนสำนักงานกิจการไต้หวันของจีนระงับนำเข้าสัตว์น้ำแช่แข็งจากไต้หวันตั้งแต่ 10 มิถุนายนเป็นเวลา 1 สัปดาห์โดยให้เหตุผลว่าตรวจพบเชื้อโควิด -19 บนกล่องบรรจุ
从这个台湾输入的大陆的冰鲜， <clears throat> 以及这个冷冻水产品的外包装样本中啊，检测出了新冠病毒的核酸阳性。
เว็บไซต์สำนักงานศุลกากรจีนระบุว่าตรวจพบเชื้อโควิดบนกล่องบรรจุปลาดาบเงินแช่เย็นจากไต้หวันแต่รัฐบาลไต้หวันยื่นหนังสือประท้วงหลายครั้งและตั้งข้อสังเกตว่าในช่วงไม่กี่ปีมานี้จีนมักใช้เหตุผลตรวจพบเชื้อโควิดในสินค้าจากประเทศต่างๆกระทบต่อการค้าระหว่างประเทศจึงเรียกร้องให้จีนแสดงหลักฐานทางวิทยาศาสตร์ ไต้หวันใกล้เปิดประเทศแล้วบริษัททัวร์เผยหลังการระบาดของโควิด -19 เที่ยวบินลดลงอย่างมากประกอบกับราคาน้ำมันถีบตัวสูงขึ้นราคาตั๋วเครื่องบินจึงแพงขึ้น 30-50% เที่ยวบินระยะไกลค่าตั๋วแพงอยู่แล้วยิ่งแพงขึ้นไปอีกตั้งแต่กลางเดือนกรกฎาคมนี้เที่ยวบินไทเปซานฟรานซิสโกสายการบินของไต้หวันราคาตั๋วอยู่ที่ประมาณ 59,000 ถึง 60,000 กว่าเหรียญไต้หวัน
供给缺少的一个情况之下啊，这个费用势必是上涨的啊，所以目前我们大概有这个问出来的一些价钱，或者消费者有询问的一些票价啊，大概基本3到5成的一个这个涨幅。
ผู้ประกอบการบริษัททัวร์เผยว่าหลังการระบาดของโควิด -19 ต้นทุนเพิ่มสูงขึ้นทำให้ค่าทัวร์แพงขึ้นอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้แม้กรมการท่องเที่ยวไต้หวันยังห้ามมีการจัดกรุ๊ปทัวร์ไปท่องเที่ยวต่างประเทศแต่ในขณะนี้อนุญาตให้สามารถโฆษณาประชาสัมพันธ์และขายแพ็กเกจทัวร์ล่วงหน้าได้แต่ห้ามมีการเก็บเงินค่าใช้จ่ายจากผู้บริโภคล่วงหน้ากรมการท่องเที่ยวเปิดเผยว่าหลังโควิดระบาดได้ออกคำสั่งห้ามจัดกรุ๊ปทัวร์ไปต่างประเทศซึ่งคำสั่งนี้ยังไม่ได้ยกเลิกแต่ได้ยกเลิกคำสั่งห้ามโฆษณาประชาสัมพันธ์แพ็กเกจทัวร์ต่างประเทศด้านสำนักงานคุ้มครองผู้บริโภคเห็นว่าสามารถระบุวันออกเดินทางเพื่อให้ผู้บริโภคใช้ประกอบการพิจารณา เปลวไฟลุกท่วมอาคารสังกะสี2ชั้นซึ่งเป็นร้านจำหน่ายยางรถยนต์เจ้าหน้าที่เร่งดับเพลิงขมีขมันเจ้าของร้านที่หนีออกมาได้และรีบแจ้งความท่าทางกระวนกระวายใจมากเพราะยังมีคนอยู่ในอาคารอีก8คนร้านจำหน่ายยางรถยนต์แห่งนี้ตั้งอยู่ในเมืองซินจูเป็นครอบครัวใหญ่อยู่รวมกัน3รุ่นเหตุเกิดจากลูกชายคนที่2ทะเลาะกับคนในครอบครัวด้วยความโมโหจึงออกไปซื้อน้ำมันเชื้อเพลิงแล้วกลับมาวางเพลิงตำรวจเผยว่าผู้ต้องหาเคยมีประวัติต้องคดีลักทรัพย์และหลอกลวงต้มตุ๋นผู้ตายนั้นรวมถึงภรรยาและลูกของเขาอีก3คนเหตุเพลิงไหม้ครั้งนี้ฆ่า8ชีวิตตำรวจรวบตัวคนร้ายได้แล้วณสถานที่เกิดเหตุเจ้าหน้าที่ดับเพลิงสันนิษฐานเบื้องต้นระหว่างเกิดเหตุเด็ก4คนอยู่บนชั้น2ของอาคารผู้ใหญ่4คนอยู่ชั้นล่างวิ่งขึ้นไปช่วยเด็กแต่สุดท้ายจบชีวิตในกองเพลิงทั้งหมด